สวัสดีค่ะทุกๆคน ฉันมีชื่อว่าชา ฉันเป็นนักเล่านิทานค่ะ หากคุณพร้อมแล้ว ฉันจะเล่านิทานสนุกๆให้ฟังนะคะ และถ้าหากคุณถูกใจการเล่านิทานของฉัน กรุณาสนับสนุนด้วยการกดไลค์และแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ นิทานอีสป เรื่อง สุนัขกับจระเข้ มีฟาร์มแห่งหนึ่ง ตั้งอยู่ใกล้ๆกับแม่น้ำสายหนึ่ง ที่ฟาร์มแห่งนี้เลี้ยงสัตว์ต่างๆไว้มากมายหลายชนิด แม่สุนัขตัวหนึ่งพร้อมกับลูกของมันทั้ง5ตัวก็อาศัยอยู่ที่ฟาร์มนี้ด้วยเช่นกัน แม่สุนัขนั้นรักลูกๆของมันมาก วันหนึ่ง มีจระเข้ตัวหนึ่งขึ้นมาจากน้ำ แล้วตรงเข้าจับลูกสุนัขไปกินเป็นอาหาร ก่อนที่จะคลานกลับลงน้ำไป แม่สุนัขเสียใจมาก มันแน่ใจว่าจระเข้ตัวนั้น จะต้องกลับมากินลูกของมันที่เหลืออีก แม่สุนัขจึงรีบวิ่งเข้าไปในโรงนาแล้วร้องอ้อนวอนว่า ได้โปรดช่วยฉันด้วย เจ้าจระเข้คงจะมากินลูกๆของฉันอีกเป็นแน่ แต่ว่าก็ไม่มีสัตว์ตัวใดยอมช่วยแม่สุนัข ข้าช่วยเจ้าไม่ได้หรอก เจ้าจระเข้มีรูปร่างใหญ่โตและดุร้ายมาก ม้าบอก ใช่แล้วใช่แล้ว พ่อวัวก็เห็นด้วย แม่สุนัขจึงไปหาลา แต่ลาก็ปฏิเสธเช่นกัน ทำให้แม่สุนัขรู้สึกสิ้นหวัง มันจึงไปยืนร้องไห้อยู่ใต้ต้นไม้ ขณะนั้นมีสุนัขดำตัวหนึ่งเดินผ่านมา ท่านร้องไห้ทำไมหรือ สุนัขดำถาม แม่สุนัขจึงเล่าเรื่องทั้งหมดให้สุนัขดำฟัง อย่ากลัวไปเลย ข้าจะไปพาเพื่อนๆมาช่วยท่านเอง สุนัขดำบอก วันต่อมา เมื่อจระเข้กลับมาเพื่อจะกินลูกสุนัขอีก แม่สุนัขจึงเห่าเพื่อขอความช่วยเหลือ พอสุนัขดำได้ยิน จึงรีบวิ่งมาช่วยพร้อมกับเพื่อนๆของมัน แม้ว่าจระเข้จะตัวโตและดุร้าย แต่พวกของสุนัขดำก็เข้าต่อสู้อย่างไม่เกรงกลัว ถึงแม้สุนัขบางตัวต้องเสียสละชีวิตตัวเอง หรือมีบางตัวต้องบาดเจ็บไปในระหว่างการต่อสู้ แต่ตัวที่เหลืออยู่ก็คงต่อสู้กับจระเข้ต่อไปอย่างกล้าหาญ จระเข้ถูกพวกสุนัขกัดได้รับบาดเจ็บสาหัสจนทนไม่ไหว มันจึงหนีลงน้ำกลับไป ฉันและลูกๆจะไม่ลืมบุญคุณของพวกท่านในครั้งนี้เลย ต่อไปนี้พวกเราคงได้อยู่อย่างปลอดภัยสักที แม่สุนัขกล่าวอย่างซาบซึ้งใจ แล้วหลังจากนั้นเป็นต้นมา จระเข้ตัวนั้นก็ไม่กล้าเข้ามารบกวนพวกสัตว์ต่างๆในฟาร์มอีกเลย เอาล่ะค่ะ เรื่องราวของนิทานอีสปเรื่องสุนัขกับจระเข้ก็ได้จบลงแล้วนะคะ นิทานทุกเรื่องมักจะมีข้อคิดบางอย่างให้กับเราอยู่เสมอ แล้วคุณล่ะคะ คิดว่านิทานเรื่องนี้ พยายามที่จะบอกอะไรกับเรากันแน่